ทั้งบนทั้งล่างนั่นละอยู่บน
ครับ
อยู่บนเราลงไปถึงจะเป็นล่าง
เออคืออันโค้งสุดท้ายอันปู่ฝันจังไดก็ปู่
เขามาบอกแปดสามตัว
อันผี
แปดสามตัว
อยู่ในนี่บ่ปู่มาบอก
เออก็พุ่มกันนี่ละ
โอ้ภูมิผีอยู่ในนี่
เขามาให้บอกแปดสามตัวว่าซั่น
โอ
อ๋
้
มันก็เขียนไว้ทั้งบนพุ่นละ
อ
เออ
อ่า
เขียนไว้ทั้งบนเขาก็อ่านให้ฟังอ่านให้เบิ่ง
เขียนไว้ทั้ง อืม
888เออ
อ่า
โอ้อ่านให้เบิ่งพร้อม
จักบ่ ฮะ
อ่านให้ฟังพร้อม
อ่านให้ฟังพร้อม
โอ้
888
โอ
แป
้
ด
888อ่านให้ฟัง
เออ
เออ
จักบ่
จักบ่ตี
จักบ่
โอ
อืม้
แต่เลยถือว่าเป็นเลขบน
ครับ
เขียนอยู่เทิงที่ปู
เออถือว่าเป็นเลขบน
ครับผมอืม
แต่ว่า06มาทีมงานได้อยู่
เออได้อืม
มาให้ปูให้066เบอร์โทรแม่นบ่ปู
066 เออ
เขาให้เบอร์โทรมา
เขาให้เบอร์โทร066ไว้
ครับ
อ่า โอ้เขาทั้งบนทั้งล่างตัวนี่
แต่ว่าถ้าเอา ชุดออกไป นั่นเนาะปูเนาะก็มี066 27 17กับ
อ่า
เออ
77เกือบอีก77 ก็อะไร
เออ
77
เออ
อย่าให้ว่า14น่ะ
เออ77จะว่าหาว่า10โอ้27จะว่า14เออ
<laughs> โอ
เออ้เออ เออ ครับ
โอ้
คือบ่ว่า28บ่ให้ว่า16ซะเนาะปูเนาะเออ
เออ <laughs>
ก็สิเข้าคักๆอยู่บ่ปูนึกว่า 27อืม
บางสุดท้าย บางสุดท้ายมันยังว่า 888 ติปู
มันก็ มัน นี่ไม่ใช่ว่า888
โอ
อื้ ม
888เออ
โอ้ 888 888โอ้โห
จักบ่ <laughs> จักบ่
เออ
โอ้ย83ตัวถูกไหม
เออเอาอันนี้
รู้จักบ่ที่83ตัว
เออ
โอ้
เอาครับอยู่ซี่ครับผมคืออันต่องวด
มัน โดยมาก
งวดที่ผ่านมาของปูนะครับเด้อ
เออ
เออ
ทีมงานในลงให้อยู่ครับ066
อ่ะ
27 17กับ 77เพราะว่า27ไม่ให้บอกว่าเป็น14เนาะครับเนาะ
ครับ อ่า
ปูเลยเฉลยว่ามันบ่เป็น14มันสิเป็นหยังกันบ่เป็น77ว่าซั่น
อ่า
แต่ว่า
แต่ว่ามัน
06นี่เข้าตรงๆนะครับเนาะ
เออ
สำหรับปู่โรงโม่ครับ FC ครับผม
โอ้
นี่หลักฐานยืนยันครับ FC ครับ
อ่า โอ้พี่น้อง
เออ
ปาดโทษมาโพดแท้
ครับ
มาโพดโพดแท้
บัดโค้งสุดท้ายบ่ได้นำมาเอาน้ำปูอีก
อ่า
เอ คนสุดท้าย
เออ 888เนี่ย <laughs>
อ่า โอ้
เออ
ได้บ่จำได้บ่เตี้ย
ออก เออจำได้บ่ครับพี่ครับผม
อืม
สามตัวแตกงวดก้อนนี่กับโค้งสุดท้ายบ่ได้มาเอาอีก
ช่วงสุดท้ายบ่ได้มาอีก
เออเข้าอีกสามตัวอีก
โอ้
เข้าอีกสามตัว
โอ
ปาโท
้
เป็นอย่างที่ปวดโพดแท้ปู
เออ สองงวดแล้วเด้อครับ FC ครับผม
อ่า
สำหรับปู่โรงโม่ของเราครับ FC ครับ
ทีมงานได้แต่สองตัว
ได้แต่สองตัว
โอ
บาด้นี้ที่บ่ให้พลาดโค้งสุดท้ายต้องมา
ว้าย
เออคันขนาดนี้เราบ่พลาดแม่นบ่
เอ่พี่น้อง
ต้องติดตามให้ปู่ครับ FC ครับผม
อ้าว
อืม
งวดวันที่16เป็นยังไงปู
เออ
วันที่16จังหวัดนี่
ครับผม
16 พฤษภาแล้วปู
ที่ 16กับวันศุกร์คือเก่า
ครับผม
อ่า
วันศุกร์คือเก่า วันศุกร์คือเก่า
อืม
มัน ฝันมานิมิตมันมานิมิต
เออ
อ่ะ
มานิมิต นั่งอยู่เทิง นั่งอยู่เทิง
อืม
นั่งอยู่เทิงเฮียนเทิงบ้าน
อ่ะ
เอาก้มลงมาซั่นว่า
อืม
ก้มลงว่าซั่นว่า
อ่ะ
ครับ
ก้มว่าซั่นว่าก้มลงว่าซั่นก้มลงรู้สึกว่า แนมเห็นบ่ปองว่าซั่นว่า
เออ
โอ้เห็นปุ๊บ
แนมเห็นปองบ่ว่าซั่นแนมเห็นอยู่ว่าซั่น แนมเห็นแนมเห็นปองจริงๆอยู่ แต่ก็เลย ทม เลยทมน้ำลายทมน้ำทมน้ำลายลงไป
อ่า อ่าบ้วนน้ำลายลงไป
ทมน้ำลายลงไปแล้วไปถือ หัวผู้อยู่ทางตาราง
โอ
ไป้ถือกันหัวผู้อยู่ตารางแต่มันเบิ่งคักๆแล้วมันบ่แม่นหัว
ฮะ
มันอยู่ซื่อหั่นมันเป็นคูถังบัด
โอ
โอ
มันเป็น้คูถังน้ำลายนี่เลยลงไปถือกันคูถัง
้ อืม
อ่า
ทั้งบนทั้งล่างนั่นล่ะอยู่บน
ครับ
อยู่บนเราลงไปถึงจะเป็นล่าง
อ๋อแล้ว
อยู่ทั้งเป็นบนตัวก้มนี่
อืม
ตัวก้มลงนี่ซองฟองนี่
อืม ฟองฟองลงไปที่แรกปูว่ามันหัวคน
ที่แรกว่าหัวคน
อ๋อ
เอาถือหัวคนแล้วว่าซั่นได้แนมลงไปเบิ่งมันบ่เป็นหัวคน
เออ
มันเป็นคูถังมัน
โอ้เป็นก้นคู่ถังเฮ้ยเป็นคู่ถังปู
เป็นคูถังเลย
ปากมันม้วนน่ะ
มันก็ลงไปใส่คูถังพอดี
ถือพอดีเลย
คือพอดี
เอาไปได้กับผู้เลย
คือพอดี
ครับผมอืม อืม
โอ้
ถือคูถังนั่นพอดี
ครับอืม
ครับผม
อืม
แต่ก็ สิตีว่าจังได
โอ
อืม
มาคิดแล้ว
้
นะ ตีว่าจังไดล่ะมาคิดแล้ว
อืม ตีไว้จังไหนล่ะปูบัดนี้
<laughs> ว่าได้ฮอดเป็นโตต้นนี้งวดนี้
นะ มันก็สิบ่สิเป็นมันก็สิบ่เป็น เก้าสิ
เออ
มันก็สิบ่เป็นเก้าสิ ปองกับแปดเป็นแปดตัว
เออ
เออ
น้ำลายก็เป็นหนึ่งก็สิ981
โอ้
โอ
ตัว ก็สิ 981ตัวบน
อืม บนนี่เป็น981
เออ
อืม
สิเป็น981ตัว
ครับ
แล้วก็ ที่เฮา พ่นน้ำลายลงไปปั๊บ
อ่า
เออ
พ่นน้ำลายลงไปปั๊บไปถือ คู่ถังพอดีถือคู่ถังนั่น
เออ
มันก็สิเป็นน้ำลายก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วแม่นบ่
เออ
อ่า
น้ำลายก็เป็นหนึ่งอยู่แล้ว คู่ถังมันก็เป็นกลมๆก็สิเป็นศูนย์ก็สิเป็น10ตัวไป้
โอ ข้างล่างนี่เป็น10ติปู่
ล่างสิเป็น10ตัว
อืม
ล่างเป็น10ตัว
ครับ ล่าง10
ล่างเป็น10
อืม
แต่ข้างบนนั่นเฮาลัด ไว้ว่า ลัดไว้ว่าก้มซอง
เออ
ก้มซองปอง
อ่า
ก้มซองปอง
อืม ก้มซองปอง
เออ
<laughs> ก้มซองปอง
948 บ่
เออ
อืม
อืมก้มซองปอง
กลุ่มสองฟอง
ก้มซองปอง
928บ่ปู่
ฮะ
นี่จังได ผมก็
ก้มซองปอง
ครับเออ
โอ้
ซองซอง
เออ
อ่า
ซอง
ซองดิ
สองสี่บ่
น้ำสอ
เออ
อ่า
มันเป็น3ได้เป็น4ได้เป็น2ได้
บ่ไปปานนั้น
โอ
อ๋อ
ก้มซอง
้
อ๋อโอ้เก้า
สอ องอสอไว้เอกซอง
อ่าสอง
เออ
ตัดไม่เอกออกมันเป็นหยัง
สอง
เป็น 2เออ928 เออ้
สอง โอ
เออ
ตัดไม่เอกออกมันก็เป็นสอง
เออ
โอ้กลมสองฟองฟองเป็นแปดเรือ
เออ เออ
โอ้
โอ้981 928นะปู่
928
อืม
ครับผม
อืม
อ๋อ โอ้ เกือบตีปัญหาปู่บ่ออกเนาะนี่เนาะ
<laughs> อืมพี่น้องเอ้ยแขนว่าหันได้ทั้งบนทั้งล่าง
เออ
จะได้มากกับมึง
อืม
ยังเหลืออยู่ คืน วันที่16มาล่ะคืนที่16วันที่15วันที่14วันที่14มันเคยมามันเคยมา
ครับ โอ้วันที่ 14นี่มาเลยแม่นบ่ปู่
เออ
วันที่14มันเคยมา
ครับอืม
กับผู้เก่าละ
โอ้ผู้เก่าที่ปู่สิมา
โอ้มาโค้งจุดไทาย
ผู้เก่าละเคยมา
อ
โอื
ม้ครับผม
โอ
อืมเอาวันที่ 14สิมาตาม
้
ย้ำโค้งสุดท้ายให้เด้อครับ FC ครับผม
อื
FC กดรอไว้สำหรับ
ม
ปู
แต่ต้น
ปู
ล่างนั่นอย่าลืมแต่แค่ตัวล่างนะ
เออ
ฮะ
ตัวล่างนี่ที่ปู่
เน้นเลยบ่ปูลางนี่ แต่ว่า ถือโป๊ะเลยเขาได้ถังเลย
เออในเขาในถังปั๊บเลย
อ่า อืม เอา0110
ครับ
ตามไปความได้พี่น้องเด้อ
ครับ มีโอกาส
ผู้บ่มัก10เอา01นะ
ครับผม คันบ่มักเก่า01โลด
<laughs> อ่า
คันบ่มักก็บ่จักตัว
อ่า
เล่ามันแรง67เด้อเล่า
หึ
โอ้ล่างหมดแรง67บ่ปู่
เออแรง 67วันจันทร์
โอ้ครับเอา FC ครับ ปู่แถมให้อีกนะครับเนาะอันนี้บ่ได้เขียนลงนะครับเด้อ เขียนลงแต่รัฐบาลไทยฟังเอาคักๆเมื่อแรงนี้
อ่าพี่น้องเนาะ
ตัวใดกับปู่
วันจันทร์67
67ครับ FC ครับผม
ครับ ปัง ฟังครับผมเนาะสำหรับ
เอา แคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับผม
โม่
โอ้ย
สำหรับปู่โรงโม่ของเรานะครับเนาะ
บ่ได้โทรมันก็ค่าอิหยังอะไรกันเลยบ่ได้โทรบอก
3 โอ้ครับผม
เลยบ่ได้โทรบอก
ปู่ก็เลยบ่ได้โทรบอก
เออ
ว่ามันสิมาติปู่
มาสิมา
ครับผมเอาบาดนี้สิมาตามให้ FC เด้อครับเด้อเพราะว่างวดที่แล้วปู่เขาทั้ง2 3ตัวบน2ตัวล่าง นะครับเนาะ โค้งสุดท้ายเพิ่นมาให้3ตัวบน888ว่าซั่นว่า เว้าให้พร้อมครับพี่ผม ผู้บางคนก็4438ตัวมัน83ตัวเนาะครับเนาะก็สิบ่คิดว่า388ผู้อยู่นี่ได้อยู่ครับเพิ่นได้อยู่ครับเนาะ งวดนี้ปู่ว่าก้มซองปองเด้อครับเด้อเป็นปัญหาเช่าจักหน่อย ทมน้ำลายลงไปถือปากกระคุบเป๊ะบัดนึงว่าครับพี่ครับผม เพิ่นว่าข้างล่างนี่มันต้อง10หรือ01แล้วซั่น น้ำมันเป็น1ครับอยู่ซี่กระคุปากมัน0เป็นกลมๆเนาะครับเนาะ
ถือก้นถือก้น
ถือก้นบ่ปู่
เออถือก้น
เฮ้ย ถือก้นมันสิบ่91บ่ปู่
ถือก้นผู้ถังนั่นล่ะ
เออ
ถือก้น
บาดนี้ปู่ มันสิบ่น้ำลายกับ1ก้นกับ9บ่ปู่
<laughs>
เออ เอาขอยมาตามโค้งสุดท้ายทีนึงครับพี่ครับผมอันนี้ได้ลงไปก่อนแล้วเนาะครับเนาะ สุขมันลำด้วยเป็นเศรษฐีครับผม
เอาปู่โรงโม่เด้อพี่น้องเด้อ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทางทีมงานนะครับ
เอาว่าจังได๋ปูได้มาจังได๋
ก้นผู้ถังพอดี